เพลง New Woman ยึดครองชาร์ต iTunes ขึ้นอันดับ 1 30 ประเทศทั่วโลก Lisa และ Rosalía สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลง New Woman ของ Lisa ที่ร่วมงานกับ Rosalía บอกเลยว่าคุณกำลังพลาดครั้งใหญ่ เพราะเพลงนี้เพิ่งจะถูกปล่อยออกมาไม่นาน แต่ก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes ถึง 30 ประเทศแล้ว รายชื่อประเทศที่ครองอันดับหนึ่งนั้นยาวเป็นหางว่าว ตั้งแต่ มาเลเซีย เปรู ประเทศไทย ชิลี เวียดนาม โคลอมเบีย อาเซอร์ไบจาน ซาอุดีอาระเบีย กัมพูชา อินโดนีเซีย มอลโดวา ฮอนดูรัส ฟิลิปปินส์ เอลซัลวาดอร์ สิงคโปร์ โอมาน ศรีลังกา เอกวาดอร์ มองโกเลีย คาซัคสถาน อินเดีย กาตาร์ ยูเครน สเปน ลาว นอร์เวย์ ตุรกี โปรตุเกส สาธารณรัฐไต้หวัน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนสหรัฐอเมริกาอยู่ที่อันดับ 2 อันดับ 1 คือเพลง Die With a Smile ของ Lady Gaga and Bruno Mars สำหรับแอดแค่ได้เห็นรายชื่อก็ตื่นเต้นแทน Lisa แล้ว ต้องยอมรับเลยว่าเพลง New Woman นี้มาแรงสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องที่โดดเด่นของ Lisa หรือการผสมผสานกับสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rosalía ทุกอย่างลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อฟังแล้วจะรู้สึกได้ทันทีว่าทั้งคู่ได้ใส่พลัง และความคิดสร้างสรรค์ลงไปในเพลงนี้อย่างเต็มที่ ดังนั้น ถ้าใครยังไม่ได้ฟังรีบไปจัดกันได้เลย และอย่าลืมสนับสนุนซื้อเพลงเพื่อช่วยให้ Lisa และ Rosalía ทำคะแนนเพิ่มในชาร์ตบิลบอร์ดด้วยนะทุกคน ถือเป็นการแสดงพลังแฟนคลับให้เห็นกันไปเลยว่า New Woman นี่แหละคือเพลงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้